ผู้ชายแบบนี้อยู่ด้วยแล้วฮีลใจมากๆเลย ข้อ 1 พูดเพราะใจเย็นไม่ใช้อารมณ์ ผู้ชายที่พูดเพราะกับภรรยานะคะ แล้วก็ใจเย็นมีเหตุผล เวลาที่ทะเลาะกันนะคะ เขาก็พูดแบบคำๆพูดแบบเบาๆสบายๆ แล้วเป็นคนมีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหานะคะ ผู้ชายแบบนี้อยู่ด้วยแล้ว คุณจะใจเย็นเบาสบายแล้วคุณจะมีแต่ความสุขนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับผู้ชายที่ใช้อารมณ์เอะอะโวยวายแบบทำลายข้าวของด่าคุณอะไรแบบนี้ คุณจะไม่มีความสุขนะคะ และจะเป็นโรคซึมเศร้าภายในที่สุด ดังนั้นแล้วเราต้องอยู่กับผู้ชายที่เขาใจเย็นมีเหตุผลค่ะ ข้อ 2 ขยันทำมาหากินรักครอบครัว ผู้ชายที่ขยันทำมาหากินนะคะ เป็นคนที่ ขยันมากๆเลยทำเพื่อครอบครัวตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อครอบครัว แล้วก็ให้เงินภรรยาด้วยผู้ชายแบบนี้หิวใจมากๆเลยนะคะ ให้เงินภรรยาโดยที่ภรรยาเนี่ยไม่ต้องขอเลยนะคะ เป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัวดีมากๆเลยหิวใจใครได้สามีแบบนี้เป็นคู่ชีวิตหิวใจสุดๆค่ะ ข้อ 3 นะคะ ไม่เจ้าชู้ไม่นอกใจ ใครได้สามีที่ไม่เจ้าชู้ไม่นอกใจ คุณเหมือนกับว่าคุณเลือกคู่แบบ ใช่มากๆ ข้อ 3 ไม่เจ้าชู้ไม่นอกใจ ใครที่ได้สามีไม่เจ้าชู้ไม่นอกใจเนี่ยเหมือนกับว่าคุณถูกหวยแล้วนะคะ เพราะการที่เราจะได้ใครสักคนเนี่ยผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์รักจริงใจเนี่ยเหมือนกับเราแบบ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วอะไรแบบนี้ และก็ดีกับครอบครัวด้วยรักคุณจริงๆด้วยนะคะ ไม่หว่านเสน่ห์ไปให้ผู้หญิงอื่น ผู้ชายแบบนี้หิวใจมากๆเลย แตกต่างจากผู้ชายอีกประเภทหนึ่งที่เห็นผู้หญิงสวยไม่ได้แบบลือแบบมองอะไรแบบนี้ส่งสายตาปิ๊งปิ๊งอะไรแบบนี้เผลอเป็นไม่ได้เป็นต้องนอกใจผู้ชายแบบนี้ ถ้าเราเลือกแล้วเหมือนกับเราตกนรกไปตลอดชีวิตค่ะ ข้อ 4 นะคะ ให้เกียรติภรรยาไม่ดูถูกภรรยาผู้ชายที่เขาให้เกียรติภรรยาอยู่เสมอเนี่ยเขาจะทำให้คุณรู้ว่าไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังเขาก็ให้เกียรติคุณไม่ดูถูกคุณไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนจบการศึกษาอะไรมาหรือว่าประวัติอดีตคุณเป็นยังไงเขาก็ให้เกียรติคุณเคารพคุณเขารักคุณที่ปัจจุบันเขารักคุณที่หัวใจผู้ชายแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนได้เป็นสามีเนี่ย คุณโชคดีมากๆเลย และจะทำให้ใจของคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขที่ได้สามีคนนี้เป็นคู่ชีวิตค่ะ ข้อ 5 นะคะ ไม่ควบคุม ไม่กดขี่ แล้วก็เข้าใจภรรยา เราแต่งงานมาแล้วไม่ใช่ว่าเราจะเป็นทาสของสามีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะใช้เราจิกเราข่มเราให้ทำแบบนั้นแบบนี้นะคะ ควบคุมเราต่างๆนานาไม่ใช่ การที่คนสองคนมาอยู่ด้วยกัน มันต้องเท่าเทียมเสมอกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ผู้ชายที่เขาเข้าใจคุณเสมอ คุณอยากไปปาร์ตี้กับเพื่อนเขาก็ให้คุณไปนะคะ เขาเข้าใจในงานของคุณ เขาเข้าใจในเป้าหมาย ความฝันของคุณ เขาเข้าใจในตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่บังคับ ไม่กดดัน ไม่กดขี่ ผู้ชายแบบนี้ใครอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ฮีลลิ่งใจมากๆเลยนะคะ เพราะการที่เราเนี่ยจะเลือกคู่ชีวิตนะคะ คู่ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ต้องมีตามที่คุณนุชพูดมานะคะ เพราะว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จได้คู่มีส่วนประกอบมากๆ คนที่อยู่ข้างๆคุณนี่แหละมีผลต่อชีวิตคุณมากเลย ดังนั้นแล้วเลือกคู่ใจเย็นๆ ต้องเลือกให้ดีแล้วก็มีตาม 5 ข้อที่คุณนุชพูดมาค่ะ